โอเคครับพี่สั่งและตอนนี้นะครับอยู่กับเกม e l s o r นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องระบบ Mystic Enchant กันนะครับจริงๆแล้วเคยทำคลิปไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้แต่ก็นี้จะเอามาพูดใหม่แล้วกันนะครับมารีใหม่นะครับแล้วก็มีการทำมาให้ดูด้วยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าในหลายๆ patch ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการแจกอาวุธ raid เยอะนะครับแล้วก็มีผู้เล่นใหม่เนี่ยงงกับระบบนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะ Mystic Enchant ยังไงให้มันได้ Combat เยอะนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจไปดูคลิปเก่านะครับก็เดี๋ยวจะพูดคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับระบบ Mystic Enchant นะครับ ระบบ Mystic Enchant นะครับจะคล้ายๆกับการ off ของนะครับหรือว่าใช้ Magic Stone อะไรเนี่ย Socket อย่างเงี้ยนะครับผมก็ อันนี้ก็จะได้เป็นพวก Critical นะครับแต่ถ้า Mystic Enchant เนี่ยก็คือจะได้ off อื่นมาด้วยนะครับก็จะมีเป็นอย่างเช่นเนี่ยพลังโจมตีนะครับที่ผมใส่อยู่ได้ไหม Critical อะไรอย่างงี้นะครับซึ่ง หินนะครับจะใช้ได้เฉพาะหินที่เป็นสีแบบนี้นะครับก็คือสีแดงสีฟ้าสีเหลืองนะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับจริงๆแล้วมันจะมีแบบสีม่วงอยู่นะครับเนี่ยก็คือเนี่ยแบบเนี้ย นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหินใหญ่นะครับมันจะมีหินอยู่ด้วยกันสามแบบนะครับซึ่งหินเหล่านี้นะครับสามารถหาได้ที่เมืองสิบสองนะครับเมืองวาลิเมียนั่นเองนี่ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่ดันนี้นะครับสามารถลงรายวันได้นะครับก็คือจะการันตีการ drop เจ้าหินพวกนี้หนึ่ง หนึ่งเม็ดนะครับตอนหนึ่งดันนะครับมีอยู่สี่ดันนะก็ได้สี่เม็ดไปนะครับ พอเราได้หินมาแล้วนะครับก็มาทำความเข้าใจกันก่อนที่จะไปทำระบบ Mystic Enchant นะครับผมก็สำหรับระบบ Mystic Enchant นะครับสามารถใช้ได้กับอาวุธ Void อาวุธเรทสิบสองแล้วก็อาวุธเรทสิบห้าเท่านั้นก็คือสามชิ้นนี้นะครับผมถ้าเป็นอาวุธ Void นะครับช่องที่จะให้ใส่เนี่ยจะมีอยู่แค่นี้นะครับมีอยู่ทั้งหมดสิบหกช่องแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธเรทสิบสองนะครับไอ้สีแดงๆดำๆเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นบวกเก้าขึ้นไปมันจะใส่ได้แบบเนี่ยใส่เต็มแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบวกแปดตั้งแต่บวกแปดบวกเจ็ดบวกอะไรลงไปนะครับ จะใส่ได้เท่ากับ Void ก็คือใส่ได้แค่นี้นะเพราะฉะนั้นแล้วต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้อาวุธเรทสิบสองเนี่ยบวกเก้าให้ได้นะครับแล้วค่อยมานั่ง Mystic นะครับผมนี่ซึ่งสำหรับอาวุธเรทสิบห้า อุ้ยอาวุธเรทสิบห้านะครับจะปลดมาให้เลยนะครับไม่ต้องบวกเก้านะแต่มันยังอีกไกลเนาะอืม ก็ผมจะไม่พูดถึงอาวุธสิบห้าแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใจในอาวุธสิบสองเนี่ยก็คือสิบห้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็จะมีเรื่องของการย้ายหินนะครับย้าย option หินอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับเอาเรื่องการ Mystic แบบธรรมดาก่อนนะครับ ผมจะมาเริ่มด้วยวิธีการ Mystic ของอาวุธเรทสิบสองกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยผมทำไปแล้วก็ เดี๋ยวผมสาธิต ของสิบห้าให้แล้วกันนะครับคือเอาจริงๆแล้วอ่ะ สิบห้ากับสิบสองเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับก็คือเนี่ยมันจะสมมติว่าอาวุธเรทสิบสองเนี่ยเราบวกเก้าแล้วก็จะเป็นดำทั้งแถบนี้ใช่ไหมเออให้เราทำการใส่หินอะไรไปก่อนก็ได้ครับเนี่ยใส่เข้าไปเลยกดติดตั้งปุ๊บเนี่ยได้ออฟอะไรก็กดใช้งานไปก่อนนะครับเพื่อให้มันทำการปลดให้หมดทุกช่องก่อนนะครับ แบบนี้อ่ะใส่ไป ออฟโง่ๆยังไงก็ใส่ไปก่อนนะครับ โห ออฟทุเรศมาก โอ้ ออฟสวย สวยเลยเนี่ยอันเนี้ย โอเค พอเราใส่ไปแล้วนะครับผม อันนี้สมมติว่าผมใส่ครบเลยกันนะครับ เดี๋ยวผมไปใส่ต่ออีกทีนึง พอเราใส่ครบแล้วนะครับเนี่ยอย่างสภาพผมตอนนี้ก็คืออย่างของฝั่งสีแดงเนี่ยก็เป็นออฟแล้วไม่รู้เละเทะมั่วซั่วไปหมดนะครับ ซึ่งในแต่ละช่องเนี่ยให้เอา status ตามนี้เลยนะครับ สีแดงนะครับให้เป็น Attack Level ของสายตัวเองนะครับ ถ้าเราเป็นเวทก็เอา Magic Attack Level ถ้าเกิดเป็นกายก็ Physical Attack Level นะครับ มันจะตันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นหินใหญ่แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นหินหน้าตาแบบนี้จะตันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับผม แล้วก็ส่วนของสีฟ้ากับสีเหลืองนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ สีฟ้าอย่างของผมก็จะมีนี่ อันนี้โจมตีกายภาพ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสายเวทก็คือโจมตีเวท หนึ่งจุดห้า นะครับ ทั้งแถวเลยนะ หาให้ได้ทั้งแถวนะครับ ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ใช้ใช้อันที่แบบใส่ๆไปก่อน นึกออกไหม ก็ในอย่างที่ผมใส่อยู่ก็คือออฟมันไม่ได้สวยมากนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็เราก็ปลดแล้วเออเราเราก็ได้ combat มันนิดหน่อยแล้วนะครับ ส่วนของสีเหลืองนะครับ ให้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นอย่างอันนี้นะครับที่เพิ่งสุ่มได้เลยคือของผมเป็นสายกายก็โจมตีกายภาพ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นเวทก็คือโจมตีเวท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตันอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหินแบบอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่หินใหญ่แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เนาะอืม ถ้าของสีฟ้าเป็น หนึ่งจุดสี่ เนี่ยครับ โจมตีเวทเนี่ยซึ่งถ้าเกิดว่าได้ status เนี่ยไม่ตรงกับสายตัวเอง combat จะไม่เพิ่มนะครับ อย่างเช่นผมเป็นสายกายใช่ไหมอ่า แล้วเรา off ไปเนี่ยเป็นโจมตีเวท หนึ่งจุดสี่ อย่างเงี้ย ไม่ได้ combat ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ศูนย์เท่ากับศูนย์เลยนะครับ แล้วถามว่า off อื่นๆ อย่างเช่น damage monster นะครับ all skill อ่า critical damage มีไหม มีเดี๋ยอยู่ไหนวะ สักสักอัน เอาไว้ว่ามันอ่านี่ critical damage นะครับ สามารถใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ยังไงก็ต้องหาโจมตีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสุ่มๆๆไปเนี่ย สมมุติว่า off เดิมนะครับ มันเป็น อ่า อย่างอันเนี้ย max mana บวกห้าใช่ไหมอ่ะ ผมก็สุ่มไป อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มมาดูเลยดีกว่า max mana บวกห้าปุ๊บ อ่ะ off ไม่สวย รีไป รีไปเรื่อยๆ อ่า นี่สมมติได้โจมตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับสีแดงต้องเอาเป็นเลเวลนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็โอเค โอเคกว่าไอ้ max mana ห้านะครับ ก็เลยใช้งานไปก่อน แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆไปไล่เอาอันที่ off แย่ๆเนี่ยออกทีละอันทีละอัน อย่างเช่นอันนี้อ่ะป้องกันเลเวลออกปึ๊บปึ๊บอ่าโจมตีกายภาพใหม่แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่เอาเลเวลมาวะ อ่าเนี่ยลดความเสียหายนะครับ เอาออกไป อ่าถ้ามันแย่กว่าก็ไม่เอาครับ ก็กดสุ่มไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับผม อันนี้คือวิธีการ Mystic Enchant นะครับ สำหรับอาวุธ raid อ่าสิบสอง แล้วก็อาวุธ raid สิบห้า นะครับทำแบบเดียวกันนะครับ ส่วนช่องสีม่วงเนาะลืมพูดไปก็คืออ่าต้องเอาเป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งช่องนะครับ ก็คือโจมตีตามสายตัวเองหนึ่งอ่าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็อีกสองช่องเอาเป็นเลเวลนะครับ มันจะตันอยู่ที่หก ถ้าอย่างของผมก็จะเป็นอ่าไหนว่านี่กาย Attack Level หก Level หก นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยสุ่มได้เป็นเปอร์เซ็นต์สองอันนะครับ จริงๆแล้วก็แล้วแต่นะว่าใครจะใส่เลเวลสองอันหรือว่าเลเวลอันเดียวแล้วเปอร์เซ็นต์สองอันก็ได้นะครับผม ซึ่งของผมเอาเป็นเปอร์เซ็นต์สองอันนะครับ แล้วก็เลเวลอันหนึ่งนะครับ เอาเท่าที่หาได้นั่นแหละนะฮะ อย่างอาวุธ raid สิบสองที่ผมใส่เองเนี่ยป้าผมก็ใส่ Critical Damage ไปเพราะว่ามันหาโจมตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ มันออกมาบ่อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยเออกด Critical Damage หนึ่งจุดห้า ไปก่อน แล้วถ้าเกิดว่าผมสุ่มได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีหลังผมก็ค่อยกดใส่เข้าไป เก็ตมา เออ ทีนี้ในส่วนของอาวุธ Void นะครับ ถ้าอยากจะ Mystic Enchant นะครับ ถ้าแบบเออเล่นๆไปแล้วแบบอาวุธ raid มันยังไม่ drop สักที ใช้ Void ยาวๆ ก็มา Mystic ได้นะครับ ซึ่งสำหรับ Mystic Enchant ของ Void เนี่ยให้ทำการ Mystic ไม่ต้องทั้งแถวเหมือนกับของอาวุธ raid นะครับ ฝั่งของสีแดงให้ใช้เลขหนึ่งถึงสี่นะครับ สี่ช่องแรกตรงนี้พอนะครับ ให้เป็นเลเวลเหมือนกัน คือใช้ status เดียวกันหมดเลยนะครับสำหรับ อ่าสามอาวุธนี้นะครับ Void Raid สองอันนะครับ Void แล้วก็ Raid สิบสองกับสิบห้านะครับ แต่ต่างกันที่รูปแบบการ Mystic นะครับ ถ้าเป็น สิบสอง กับ สิบห้า ใช้ทั้งแถวนะครับ ทั้งหมดเลยเป็น off โจมตีทั้งหมด แต่ถ้า Void เนี่ยต้องทำตามนี้เท่านั้นนะครับ สี่ช่องแรกของสีแดงเป็น Attack Level นะครับ สีฟ้ามีแค่ช่องที่สามช่องนี้นะครับ ก็คือฟื้นฟู เอ็ม พี เมื่อโจมตีเนี่ย ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันที่เหลือเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของสีเหลืองนะครับ เปลี่ยนเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์แค่อันที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ สี่กับห้าไม่ต้องไปยุ่งนะครับ แล้วก็ช่องม่วงช่องใหญ่นี้ก็คือ ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเลเวลก็ได้นะครับ เอาเท่าที่หาได้แต่ผมว่าใส่เป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะดีกว่านะครับ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคืนนี้ โอยาสุมินาไซ ฝันดีทุกคนครับ